สวัสดีค่ะพี่น้องเราก็มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ก็สิมาเว้าข่าวกันคือเก่าละจ้าหน้าร้อนแบบนี้ค่าไฟก็ขึ้นเนาะพี่น้อง แต่อันนี้เหมือนจะขึ้นผิดปกติ สรุปสุดท้ายแล้วคือโดนจั๊มไฟพี่น้อง จั๊มไฟหรือก็คือการเชื่อมไฟจากเรือนเฮานี่ไปส่งต่อให้เรือนของผู้อื่นพี่น้อง แล้วสรุปว่าเหตุการณ์นี้กลับกลายเป็นเจ้าของโครงการเป็นผู้เฮ็ด ได้เพียงคำขอโทษบอกว่าจั๊มไฟผิดหลังพี่น้อง แล้วหลังใดจั่งสิถูก นักข่าวก็ได้มีการตั้งคำถามเกิดขึ้น ข้อยก็ตั้งคำถามแบบนี้ได้เหรอ มันได้เหรอ แค่คำว่าขอโทษคำเดียวแค่นี้ได้เหรอ ค่าไฟที่เฮาจ่ายหมดไปตั้งกี่พัน จั๊มตั้งแต่วันไหน เออ เชื่อมต่อแอบขโมยใช้ไฟเฮานี่ตั้งแต่มื้อใด แล้วถ้าเฮาบ่สังเกตหรือเฮาบ่ได้ติดตามหรือเฮาบ่ได้มีความรู้ความหยังจั่งซี้ เฮาสิต้องแบกรับค่าน้ำค่าไฟอีกเท่าใด เอาเว้าแต่ว่าค่าไฟเนาะ สิแบกรับค่าใช้จ่ายอีกโดนปานใด เออ นี่สงสัยคือกันพี่น้อง แล้วมันบ่ได้เป็นแค่หลังเดียว มันเป็นถึงสองหลัง อันที่ว่าฮู้แน่นอนแล้วเด้พี่น้อง อันที่ยังบ่ทันแน่นอนอีกล่ะ อีกกี่หลัง แล้วจั่งซี้สิรับผิดชอบได้ยังไง หลายคนตั้งข้อสงสัยบอกว่าเนี่ยมันเป็นการทำลายทรัพย์สินของทางราชการนำ เออว่ะ มันเป็นความคิดที่แบบว่าน่าคิดเหมือนกันว่ะ เออ สรุปไฟอยู่เรือนเฮาก็ยังบ่ปลอดภัยอีกเหรอ ขนาดแค่คนมาเช็คมิเตอร์แล้วจดเลขผิด เรื่องนี้ก็ยังเป็นประเด็นร้อนขึ้นมา เพราะว่าค่าไฟมันแพงเนาะพี่น้อง เศรษฐกิจจั่งซี้เงินทองก็หายาก อันนี้มันเชื่อมไฟคนอื่นไปใช้นี่แหม มันเกินไป แล้วหั้นว่า เออ คนอยู่ในโครงการอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเฮ็ด เพราะว่าอาจจะเป็นช่างไฟเป็นหยังสิมักงอกมักง่าย อันนี้เป็นเจ้าตัวของโครงการนี่ โอ้โห แสดงว่าโครงการนี้ไม่มีความปลอดภัยไม่มีความ safety เลย ขนาดโครงการเองยังสามารถเฮ็ดแบบนี้กับผู้อยู่อาศัยเลย แล้วยังไงเนี่ย ทำไมแต่บางที่บางอย่างมันก็เสียดายว่ากฎหมายบ้านเฮามันบ่สามารถเปิดชื่อโครงการได้ เปิดชื่อเจ้าของโครงการได้ เพื่อเป็นวิทยาทาน เพื่อที่สิได้บ่ต้องไปซื้อโครงการของมันอีกเนาะพี่น้อง เบิ่งทรงไปก็ได้ จะแม่นเป็นตาหน่าย หันสิไปจั๊มไฟก็คือบ่จั๊มไฟอยู่หม้องสำนักงานให้มันแล้วล่ะ เป็นหยังคือต้องไปจั๊มไฟของคนอื่น เป็นหยังคือต้องไปเชื่อมเอาไฟของคนอื่น ขโมยไฟของคนอื่น แล้วให้คนอื่นเขาแบกรับค่าใช้จ่าย ถุย จะแม่นเพิ่นคิดว่าเพิ่นสิสำบาย ดำเนินการให้ถึงที่สุดเลย ข้อยว่าเรื่องแบบนี้บ่สมควรยอมเนาะพี่น้อง